สบายดีพี่น้อง
เอ้า
สวัสดีค่ะลุง
ไปซื้อหยังวะนี่ได้หยังแหน่เลย
สบายดี นี่เรื่องที่ได้ยังมาก่อน
เอาไปเบิ่งส่งห้างเขาไก่
หาซื้อแนวกินนำเลย
แม่
เงิน
เอาส้น เอาส้นปะ
ปุ๋ยน่ะบ่ทันได้บ่หรือบ่ทันซื้อ
งั้น
คุณได้ขาออกแล้ววะ
อ๋อ สิไปหว่านข้าวนี่นะ
เออจะไปบ้านเขาเนี่ย
อ๋อ
แต่เก่ากูไม่บ้านโดนที่ล่องมึง
<laughs> จักแล้วแถวมันงามก็มีเป็น
ห่างไก่ทางส่วนนี้นะ
จักโซนใด
ช่วยช่วยช่วยบ่ ช่วยเหลือ เด่น นี่ไหมนะนี่ไหม โอ้ย
เห็นแต่หมวก
ลงเลย นึกว่ายังไปตีอีกอยู่
บ่แล้วลงเลย
<coughs> ผักระบอตีนะ
พักแล้วพักแล้ว
ไปเรียกเลยได้หรอ
เท่าสองหมื่น
มันจะตัวเองมากางเกงขายาวบ่
แล้วเรื่องเอาไหมดอก
เดี๋ยวมึงเอาใส่
เราไปเบื้องต้นบ่
อืม
ที่ลองเบื้องต้น
ให้เลือกจะไปหลอกหยัง
เลยมึงเลย
บอยซื้อให้พ่อพ่อน้องหลีก่อนเด้ เอาดูเด้อเลือกเบิ่งตัวเองมักแบบใด
เดี๋ยวมึงทำไม
บอยซื้อ
เมื่อวัน
นี่อีพอ
เราไปเอาได้ห้ากุหลาบกิเลสนะ
อืม แล้วหมักข้าวสารอีพอ
นี่มาหาเอาดินตัวนี้นี่ไข่ว่า
เอาแบบ ตามเขาแหละมักแบบใดก็เอา
ตามมักกันแหละมักผู้ใส่
ตามผู้ใส่ ข้อแปดเนี่ยบ่พอดีพอน้องหลีตัวนี้ สามสิบบ่แล้วอ่ะนี่หรือ
เสาเก้า
เก้าเก้า
ตัวเก่าอ่ะ
เก้าเก้าแบบนี้นะที่แบบนี้เรามักใส่
ตัวนี้ ตัวนี้ผ้าให้อ่อน
แบบคือตัวเก่านะ
ตัวนี้สีให้อ่อน
เพอ่อนและนุ่งม่วน
ตัวนี้สี
ตามมักอ่ะเลือกนะไม่ดอก
เอาผ้าเทิงบ่หรือผ้ายาว โอเคเด้จ้าแบบใด
จังว่า ยังบ่รู้
มีบ่ มีบ่ดอก
ใส่แต่ข้าวรู้ว่าลาดอยู่บ่
โอ้ยเศร้าได้ เรือสีดำบ่
เนี่ยกันเลิกเอาแล้ว
สีนี้
เออเลือกเอาแล้วก็มันจะสิพอดีเจ้าของ
ใหญ่อันนี้ก็
ใส่สามสิบนะบ่ดอกนะ
นี่มันทิ้งขางนี่ ไม่เอาเลือกได้นี่ทำไมหน้าหมูหูได้ ใช่
ใหญ่คนนั้นบ่ได้นุ่งเสื้อให้วะ
ย่ออ้ายวะ
อืม
เอาเลือกเบิ้งนี่คันลองเบิ้งตัวนี้คันได้ก็ มักก็เอานี่แบบดำแบบนี้ก็มีนี่ดำดำล้วนโอ้ยบ่แม่นตัวนี้
ขาสั้น
ขาสั้นตัวนี้
เนี่ย
ใหญ่โพด
ในคนบอกเบอร์เก่า
แทงมันก็ตีนกลาง
อืมแต่ว่ามันมีอัน แนวผูกอยู่แต่ว่า
อืมแนวผูกมา
แม่น ลองตัวมึงบอกข้างในเอาไปลองมึงบอก
เด้เขาไปข้างใน
ชอบมึงด้วยเหรอ
อย่างค้ามันเนาะ
ลามคนนี้จ้ะ
โอ้ยใหญ่โพด
มีมีหน่อยกว่าหันอยู่
เออคันมีหน่อยพอดีเลยฮะ
ลามคน
ก็ขอบคุณแม่หลายๆที่ซื้อชุดให้ซื้อซื้อส่งให้
พอลงหลีกน้ำเพิ่นว่า
อืม
นี่นี่
<laughs>
กระดักก็ จะสูงขันต้องเอาไปอีกเออ
มันก็คือ ดำ
เป็นจุดละวันนะ
มีเหี่ยสามสิบหกแล้ว อะไรบ่จันสามสิบสี่บ่
โอ้เว้าหยังก็เกินข้อยก็ใส่สามสิบนี่แหละ
สีดำลูก
หกสอง
โอ้ยน่าที่ไหน
สามสิบเอ็ดซะข้อย
สามสิบเอ็ดลองเกิดว่า
อันนี้มันใหญ่นี่นะ จะได้น้อยกว่า
เอาตัวนี้
บุหันบอกไก
นี่
เมียไปใส่นี่
สีดำนั่นเลย รีบเอาสีดำลูก
เขาได้อยุติว่าคามันคือกัน
ล่าง
บ่ลามบ่จักน่ะ
โบราณดอก
พอดีเด้อห่าซบเข้าไปแล้วพอดีเป๊ะแล้วเด้อน่ะ
ลองดู เขาว่าพอดีอยู่
อะ
ถอดเอารถนี่นี่นี่เข้าไปในนี้นี่
เข้าไปโลด
เรียกห้องน้ำเมียน เด็กห้อง
<coughs> เสียงก็อยากแผ่วๆนะเว้ยติหลายเบิ่ง
เออ ถามงาน
<coughs> เอาจนว่าท่าหน้ากันนึกกระถึกอยู่นอนน็อกโอ้
จนไปบ่เป็น
จัดหนักแรงอีหลี
เอา ท่านสิ
เราเป็นแบบนี้ได้ก็
ท่านสิ ท่านสิเช่าผัด
เดี๋ยวหาครูหาครูอะ
หมู่ก็ยังหา
เซาบ่ได้แหละ
เจ้าระเบิดสามสิบเอ็ดมาเจ้านะ
เอารถ เอารถมาจอดขวางหน้าไว้รถบ่ให้เอื้อออกคือรถบ่ให้เอารถออก
เออ รถนั่นบ่ออกบ่ได้เลย
ออกบ่ได้เลย
คันหลับเขาก็ปะให้นอนอยู่หั้น
เออไปพร้อม
สามสิบเอ็ดนี่พอดีอยู่บ่
ตื่นได้แล้วก็
น้องเจ้า
อืมได้อยู่สามสิบเอ็ดน่ะ
ตัวอะไร
อันนั้นมันสองร้อยแปดสิบไปแล้ว
<coughs>
ขายสามร้อยห้า
กูเดี๋ยวไปแทรกที่จะคอ
แทงเลย
เลยเข้าไป
เจ้าของใส่ เจ้าของใส่เองวะ
ไปเอาคุณหน่อยให้
แต่ไม่ยากไม่ยากเอา
เออ
ภาษาตัวนี้บ่
อืมตอนนี้ละ แพรเอานุ่มๆนะนุ่งม่วนแพรแข็งอะมันบ่ม่วน
เราซักให้สบาย
อะ
เพลงนั้นนะ
บ่อยากยืดปานใดนะ
เอออย่ามัน อะไรได้ดอก ได้อยู่บ่เด้
มัน
ได้ดอก
ได้เลย
โอเคอยู่เบิ่งขาน่ะโอเคเป๊ะ
ได้
สั่งกันยังบ่ได้
มีแบบนี้
เลอะเลอะตัวเดียวว่า
แบบนี้มีสามอัน
เออ ได้อยู่ดอก
เก้าแปดลูก
พอดีแล้วในตลอดลอง
อืม
บ่พ่อน้องดีใส่ยังเกาะ
สามเอ็ดบ่ดาวจะให้
แม่น
เออ อาหิวสามสองสามสามนะ
บ่นะสามเอ็ดมาแล้ว
เออได้อยู่นะ
ได้
ย่องมันทำบ้านใหม่บ่
บ่โนวา
เออแล้วว่า
ลงเครื่องหลายเลยเนาะ คิดว่าเต็มเลย
เออไอ้เจ้า คลายบวยคลายกันลง
<laughs>
แต่ช่วงเงียบกระดอ
ช่วงนี้อยากเงียบคือว่าแหละ
แม่น
ขายเครื่องม่วนสิเป็นช่วงอัน
เอาต้องมาที่ตัว
นั่นเนาะช่วงเข้าโรงเรียนใหม่นะโอ้
ชื่อไล่โตก็ต้องหยุดหมดเลยเลย
โดยตัวขายาวทั้งทั้งไหลสองร้อยแปด
แต่ตัวนี้ผัดตัวตัวเลย
ตัวนี้สามร้อยห้า ลายนี้
ว้าจริงตัว
ลายสามร้อยเลยตัวนี้
น้ำลอยสิ
ลายสามร้อย
หลายตัวแล้ว
อืม
ตัวนี้ใครอันตัวนี้ก็สี่ร้อยหรือสามร้อยแปดสิบ
บ่ดอกก็ได้แล้วบ่
ฮะ
บ่
โอ้ยอย่าไปเอาได้ลูกเฮาเนี่ยนะ มันเปิ้น
จากไว้นี่
เบิ่งความงาเด้อ
นุ่งบ่พอนี่บ่แม่น มันจะทิ่มเลยก็นุ่งเปื้อนมาเนี่ย เออเอาแบบนั้นคือ
กิโลนะ
โดน
ช่วงนี้คนบ่อยากเลาะเงียบขนาด
เนี่ยเงียบ
เงียบ
ไอ้ พี่ห่านมาให้กับบางไป ตีนะครับพี่ห่านมือหนึ่ง
อืม
ก็เปิดมาเปิดก็เปิดเพราะวันนั้น
ต้องหาเอาช่วง
เงียบเงียบ
อืม
มา
หวานเนาะลงหน้าเจ้าก็สิซื้อเครื่องไปใส่ยังเนาะ
แม่นน่ะแหละ
ลงหน้า
มันเบิดตอนนั้นแล้วเด้
เออวัดงานบุญ
คันแล้วข้าวแม่นแหละ
แน่น
แล้วข้าวได้เงินขายข้าวซื้อเครื่องไว้เล่นบุญ
แน่น อันนี้เขาว่า
<coughs> อันนี้เตรียมสิลงนาแล้วเออ
ลงกี่ต้มเนาะมันก็ลงเสียเก่าแล้วสองเก่าแล้ว
มาเอาพวกมันตรง
อ๋อแต่เกิบก็ลงหลายเลย
เออ
เต็มเลย
เดี๋ยวเบิ่ง เอาใกล้
อืมบ่ถูกใจเพิ่นบ่มีแต่ถูกใจน้องหลีดว่าสิซื้อให้น้องหลีด
เอายังเลยยังเลยก็ได้
ลายค่อยพิเศษเด้อตัวนี้ ตัวนี้ลายสามร้อย ลายสามหาตัวนี้ใส่สองแปด สองแปดศูนย์ ตัวนี้สองห้า แปดร้อยสามสิบบาท
ได้แล้วน้องหลีดบ่ได้บ่มักบ่มีตัวมักในร้านบ่เอา <laughs> โอ้ยบ่มัก <laughs> หาซื้อ หยังแหละอยู่ตลาดพู้นแหละบัดนี้
ไข่ได้
อืม
ถ้าสักก็สำบาย
อืม
ใส่ก็ง่ายๆ
ไอ้หยิบเลอบ้าง
เอาบ่
มีห้ำนะข้าวจะยาวก่อนแต่ว่าได้นาทีไข่กว่า ข้าวจะยาวก่อน
ใส่ในนี่แหละไปใส่บักหญ้าเดี๋ยวบักหญ้าเกิดก็พอดี
ผ่านเก็บที่ผ่านเงิน
นั่นนะ แสนหนึ่ง
เป็นนั่นวะ มีลำตู้เขียนก็ได้วะ แข็งมันได้แล้วมันลำก็ได้ก็ได้
ไปต่อ
เป็นราคาไม่เชื่อต้องเรียก
เอาหยังอีกน้อ
อ้าวล้างก่อนลูกล้างก่อน
ไม่เราซื้อยัง ปลานิ่นบ่
วันนี้นะหมู
ปลานิ่นก็งามงามเลยเลือกปลาเสือเลยเห็นไม่มาแถวโหลดนะ คันเจ้ามาแห่กันซื้อมือนะป้าดโทษขายหมดมือ
บ่
ขายดี
นั่น
จ้า
มาจากโลนนะ
สาม
สามโลก็ใส่ถุงยางใหญ่คือรถเนี่ยมันง่าย พอดีโตงามๆเลยมักเลยโตเลย
มื้อหน้าซะก่อน อือยังอยู่
โอ้ยแห่ไม่มาเนี่ยได้จากตัวสองตัว
<laughs>
สี่สิบห้านะ สี่สิบห้า งามกระดอกปลานะ เลือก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 อ้ายเลือก นั่นมันไล่เอาแต่ตัวนี้ละ
โลหนึ่ง
เจ็ดสิบบาทก็ได้ตัวนี้
กาย โลไป ธรรมดาเจ็ดสิบสามบาทเลยเจ็ดสิบ
เฮ็ดปลาทูติ
มันแข็ง
เอาเอาไปเออแข็งเนาะโอเคโอเค
แข็ง เธอเขาแดงว่าที่ได้หนึ่ง
เอาบปลาทูเอาไป
ก็ยังไม่ครบ
อืม ซื้ออาหารเอาตุนไว้ ซื้ออาหารมาตุนไว้เหรอ
ดีนะ
มันทำนี้ได้ยินเป็นกุ้งแล้ว
แต่หน้ามันให้
อืม กุ้ง
ต้ม
ต้มยำก็แซ่บ
บ่ฮ้อนได้อบปานว่าเพิ่นสิขาวออกไหมปลาหมึกมาแล้วออกไหม ปลา หมึกสดๆพุ่นน่ะ
ที่มีพันกีบแล้วจะสิตกหายเป็นคุยนะคะมีที่ไหน
<coughs> เบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย ซื้อจัดเต็ม ทุเรียนบ่มีซ้ำ
เอาซิกแล้วบอก ซิกโดนแล้วบอก
หลายมื้อแล้ว แต่วันที่ยี่สิบสี่อยู่ ทุเรียนคือบ่มี
เล่นเบิร์ด
มันมีหลายมาโลดไปยืนรับไปอยู่คนเดียว ยืนทำได้
ทุเรียนเบิด
เล่นเบิร์ด
โอ้
เบิร์ดมือนี่แหละ
เบิดมื้อนี้ อืม อิหยัง ไก่พันธุ์
อย่าไปคั้งไม่เถอะดิ
นั่น
นั่นมาเนี่ยหน่อย
เออมาหน่อย
เอาไปได้เรียบร้อยแล้วมาหน่อยเห็ดเรียบร้อย ตายก็จึ
ล้มมานะคะยังไง ทุเรียนช่วงนี้มันอยากเป็นกระดัง
เป็นได้มันบ่อยากงาม
มันแบบว่า ตอนนั้นมันหันห่อนแห้งๆมันมาขึ้นผลนะดิตอนแรกมันสุกกว่าสม่ำเสมอ
อืม
มันเป็นกระดัง
เมี่ยงเขียวหวานนี่เท่าไหร่
ตัวนี้โลสามสิบห้า ตัวนี้เอาเบิร์ดบอกโลครึ่ง
เท่าไหร่
โลหนึ่งอ่ะสิบเจ็ดสิบห้าไปเจ็ดสิบ
อยู่นี่มีรถแก่
สี่เป็นสี่เลยเนาะ
<laughs> มีรถแก่
แซ่บได้มันออกสมๆหวานๆแกเบิ่งจิ้มไหนจิ้มไหน
ซิมโลดให้ซิม
อันนี้เราง่าย
ตอนอยู่หน้ากล้องนี่ส่งกับหวานเนี่ยเด้อตอนอยู่หน้ากล้องนี่
<laughs> เอาหวานๆนั่นน่ะอิหยังก็จังกูว่ากันนำหลัง <laughs>
เออเจ้า เจ้าจะมาแล้วกันแล้วหลัง พอดีสี่สี พอดีเป็นแสนสี
ยิ้มมึงดู
ซิมมาดูลิ
หวานไปก่อนเด้อหน้ากล้อง
หวานเออ
ร้านนี้
ใจเด้อ
กินกิน
ซื้อพักอีก อันนั้นน่ะ
จ้ะ
หึ
ลงพุทธาลง
เดี๋ยวพอกันใหม่พี่น้องขอบคุณอะไรที่เข้ามาครับส้ม โลเท่าไหร่เก่าโลสิบห้าแล้วแต่เก่า
โลลง
อืม สบายดีเด้อพี่น้องพอกันอีกคลิปที่สอง เตรียม
ตัวนี้
มุงนี่โลเท่าไหร่
เพิ่นขายเป็นถุง เพิ่นบ่ขายเป็นหมาก ย่างไปทางนั้น เด้นี่อยู่นี่ก็มีมะฮุง
มันมันก็พูดมันก็จะ เขาเลิกเลิกเจ้ากันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกได้ก่อน เฮาก็เอาเรื่องหนึ่ง
เอาช้อนอีร้อยเอามาเบิ้ง
เฮ็ดกะคักไว้ไว้สวนเอาไม้ก็คือว่า
เออนั่นแล้ว
เออนั่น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 
แล้วเจาะก่อนนะแม่
มามา
อย่าว่าอย่าว่าอันเหลือมากระดิ่งมาหน่อย
มากระดิ่งมาหน่อย
เออ เห็นก็เงินมีไล่เห็นมีห้ามันกระดกกระดิ่ง
โย่ใส่มัน
มันสิบ่ได้นอนอยู่มากระดิ่งมันนั่นแหละ
แล้วอืดแล้วมัน
มากระดิ่งไงสิกระดิ่งกระดิ่งอะไรสิ
โคโลนั่นแหละ มาเถอะนี่ไร
นั่นล่ะ
เรื่องเสียแบบนี้ก็ได้
มักตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่มักตัวน้อยก็ตัวน้อย
เออแบบนี้คือคักแท้เหี่ยวแบบนี้ เอาบ่แบบนี้
โอ้ยแต่มันเห่าเดี๋ยวเห่าเยอะ
ตัวนี้ไปตั้งงัดได้อยู่แต่ว่า
งัดได้อยู่แล้วกับเห่าอยู่อ่ะนี่นะ
เขาก็จะบอกเขาด้วย
ไปตำเห่า
เออ
เอาบ่
เอาน้อยสักยันหน่อยนึง
มันหนาโพดนะ
เอาน้อยนิดนึง
เอาแบบได้สะเฮา
ตัวนี้
เสียมหาซับหน่อไม้
อันนี้
เด้แบบแบบเดียวกันเออเอาแบบนี้บ่ฮะ
ใหญ่เกินเลย
ไงก็เอาลองเบิ้ง
แบบนี้ก็ได้ นี่เอาเป็นของเรานะ
ไงมันก็เฉาะกันมัน
นี่ขอยเอาอันหนึ่ง
เออ
ไม่ได้หรอ
เออนั่นนั่นคือตัวนี้
มันใหญ่โพด
เอารถสองดวงอ่ะ
นี่ตัวนี้นี่แม่นี่คือ ในการอยู่ตัวนี้
เอาแบบนี้จ้ะนะ เออ
ตัวนั้นมันโป่งคงน่ง
อยากลองมึงแบบนี้นะนี่แบบ
นี่ตัวนี้นะแม่นนี่คืออยู่
บ่ได้มันน้อยโพด
เอาแบบนี้
อันเดินเจ้าเขาอยู่ไหน
หูอันนี้มันน้อยโพด
เออ
ว่าอะไรคือ เป็นไฟนอซอยไฟเทียมนี่
เดี๋ยวสิไปเหาะเดี๋ยวเขาจะอยู่โซนนะ
เอาไปเลย
เพราะว่าเอาสองอันบ่ เป็น
อันเดียวแล้ว เอาสองดวงในของเรา
เอาเถอะหาน้ำไม้กับ อันนี้จะตาบ้าง
ดวงเท่าไหร่
ดวงละเศร้าพัน